เต้นเร็วอีกเร็วอีก เร็วอีก เออ โต๊ะริมใจฉันเต็มเธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยหลอกเธอมาทำให้ละลายดูสาวไม่ออก เธอจะคิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดไหวไหมพี่ร้อนปะเนี่ย ไม่ร้อนเหรอวะไม่หนักเหรอวะ หนักนะ
เฮ้ยชูนิ้วอีกแล้ว
ตอนทำอะ ชูนิ้วไปแล้วเหรอ ไม่ไหวแล้ว อ่ะโอเค พี่เป็นใครอ่ะ ไม่ ไม่ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ตัวเดิมใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวนะผมเปิดดูได้ปะ มามามาชูนิ้วกลางแล้วนี่ทรงทรงเหมือนแบบคนเมาขึ้นมาเป็นร็อกเกอร์เลย เพียงแต่ห่อหุ้มด้วยชุดมาสคอตเท่านั้นแต่ข้างในคือคนเกลียวกระลาดดีๆนี่เอง เปิดเปิดหัวเออพี่เปิดเลย
เขาบอกให้ช่วยหน่อย
ผมว่าพี่ไม่ใช่
เขาบอก
พี่ไม่ใช่พี่มาสคอตก่อนหน้านี้นะ
ไม่เขาบอกว่าช่วยหน่อยใช่ไหม
ช่วยหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมช่วยหน่อยอ่ะ เอาเปิดเลย
เอ้ย
เชื่อไหม เชื่อไหมในเสี้ยวหนึ่งของหัวสมองผมมีแต่พี่เท่านั้นเลยที่ทำอะไรจังไรแบบนี้ เสียวอ่ะฟังก็มาตามทาง พี่ลงทุนใส่ชุดเลยเหรอ มันร้อนมากเลยพี่